If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ AZ Soccer นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @AZSoccer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ข่าวแรกของเย็นนี้นะครับลุ้นแชมป์เดือดแน่นอนครับ เปิดผังปืนใหญ่หากได้ดิแคนไรท์กับอีกหนึ่งดาวยิงครับ เปิด line up อาร์เซนอลนะครับ หากสุดท้ายสามารถคว้าตัวเดแคนไรท์มิดฟิลด์จากเวสต์แฮมนะครับ และดูซานวลาโฮวิชกองหน้าของยูเว่เข้ามาร่วมทีมได้ในอนาคต ทีมปืนใหญ่นะครับเพิ่งจะชวดการได้ตัวของมิฮารอโมดิก ตัวรุกทีมชาติยูเครนแบบน่าเสียดายครับ หลังโดนเชลซีปาดหน้าคว้าตัวไปเสริมทัพด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโรรวมโบนัสเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามครับ ล่าสุดมีรายงานว่าปืนใหญ่ได้วางแผนกระชากตัวดิแคนไรท์กองกลางคงเก่งของเวสต์แฮมเป็นแข้งเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ และมีความมั่นใจว่าจะได้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมอีกด้วยนะครับสำหรับตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับไรท์ที่เหลือสัญญากับเวสต์แฮมแค่ 18 เดือน มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้แมนยูและเชลซีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิงห์บลูถือเป็นสโมสรที่มีข่าวด้วยมากที่สุด เชื่อกันว่าเวสต์แฮมได้ตั้งค่าตัวของไรท์ไว้สูงถึงระดับ 80 ล้านปอนด์ประมาณ 3,200 ล้านบาท ถึงแม้ตัวนักเตะใกล้หมดสัญญาค้าแข้งในที่ลอนดอนสเตเดียมก็ตามนะครับ แน่นอนนะครับว่าการมาของไรท์จะสามารถมาเติมเต็มแดนกลางให้กับปืนใหญ่ได้เป็นอย่างดีครับ เพราะเวลานี้มีเพียงกานิชาก้าและโทมัสปาเตเท่านั้น ที่ฝากผีฝากให้เอาไว้ได้ และจะเข้ามาเพิ่มตัวเลือกให้กับอาร์เตต้าได้ใช้งานมากขึ้นครับ นอกจากนี้ทีมของอาร์เตต้ายังตกเป็นข่าวพร้อมจะล่าตัวดูซานวลาโฮวิชดาวยิงจากม้าลายมาเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าอีกด้วยครับ หลังจากพวกเขาเคยมีข่าวพัวพันมาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนที่สุดท้ายนักเตะจะเลือกย้ายจากฟิออไปอยู่กับม้าลายแทนครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับมีรายงานว่าช่วงซัมเมอร์นี้ปืนใหญ่พร้อมสบโอกาสจากการที่ขุนพลเบียงโคเนรี่ครับกำลังประสบปัญหาทางการเงิน โดยที่ทัพปืนใหญ่พร้อมยื่นข้อเสนอในราคา 71 ล้านปอนด์ครับ การมาของวลาโฮวิชจะทำให้ดาวยิงเลือดเซิร์ฟ จะมาต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับกาเบรียลเชซุสโดยตรง และจะทำให้ปืนใหญ่มีตัวเลือกสำรองที่มีศักยภาพมากพอ ในยามที่ตัวหลักต้องเจ็บไป เช่นเดียวกับในตอนที่ทีมไม่มีเชซุสและต้องใช้งานเอ็นเคเทียแทนครับ นี่คือโฉมหน้า 11 ตัวจริงของปืนใหญ่นะครับ หลังได้ตัวไรและวลาโฮวิชตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ระบบการเล่น 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นแอรอนแรมเดลนะครับ กองหลังโอเล็กซานเดอร์เซเซนโก กาเบรียลมาเกาเยส วิลเลียมซาลิบา และเบนไวท์ครับ กองกลางเดแคลนไรซ์โทมัสปาเตและมาร์ตินโอเดการ์ดตัวรุกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ บุคโยซาก้า ส่วนกองหน้านะครับเป็นดูซานวลาโฮวิชครับข่าวต่อมานะครับสมิธแปลกใจว่าทำไมไม่มีทีมไหนสนใจโทนี่นะครับอลันสมิธนะครับอดีตกองหน้าของแมนยูก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับที่ไม่มีสโมสรไหนพยายามเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่กองหน้าคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับ สโมสรอย่างปืนใหญ่แมนยูลิเวอร์พูลและก็เชลซีนะครับต่างมีข่าวว่าต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยทางหงแดงก็ไปคว้าตัวโคดี้กักโปนะครับส่วนปีศาจแดงก็ยืมตัววาเวคฮอตมาร่วมทัพ ในขณะที่มีเพียงเออร์ลิงฮาแลนด์และแฮร์รี่เคนนะครับที่ยิงในพรีเมียร์ลีกมากกว่าโทนี่ ทางอดีตกองหน้าของยูไนเต็ดจึงรู้สึกแปลกใจที่ไม่มีทีมไหนสนใจกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้เลยนะครับ เทนฮากรู้จักโคดี้กักโปเป็นอย่างดีดังนั้นผมแน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่ดึงมาร่วมทีมสมิธกล่าวกับมิสเตอร์คาสิโนว่าเขาเป็นกองหน้าประเภทที่คุณสามารถใช้งานได้ประตูที่เขาทำได้นั้นเหลือเชื่อมากคุณเห็นการเซ็นสัญญาจากสโมสรหนึ่งไปอีกสโมสรหนึ่งในพรีเมียร์ลีกน้อยลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่มันน่าสนใจที่ได้เห็นนักเตะผ่านสโมสรอื่นเข้าร่วมทีมกับยูไนเต็ด ธุรกิจในเดือนมกราคมของยูไนเต็ดจบลงแล้วกับเวกฮอร์สที่ประเดิมสนามเกมแรกกับยูไนเต็ดในเกมกับคริสตัลพาเลซ 1-1 เมื่อวันพุธที่แล้วครับข่าวต่อมานะครับลุ้นชูเสื้อก่อน 18 นาฬิกานะครับเพื่อลงทะเบียนเล่นทันเกมเจอแมนยูนะครับตอนนี้ตอสซานะครับอยู่ที่สโมสรแล้วชาลีวัตนักข่าวของสื่อโกสายข่าวของอาร์เซนอลนะครับรายงานล่าสุดยืนยันว่าเลอันโดร ทรอสซานั้นเดินทางมาถึงที่ลอนดอนโคนี่แล้วนะครับศูนย์ฝึกซ้อมของปืนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการย้ายทีมโดยทางด้านเลอันโดร ทรอสซานะครับต้องลงทะเบียนก่อนถึงเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาที่ประเทศอังกฤษหรือเวลา 18 นาฬิกานะครับตามเวลาในประเทศไทยเพื่อจะสามารถลงเล่นในเกมที่จะพบกับแมนยูวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมที่จะถึงนี้ครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ AZ Soccer นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับมีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @AZSoccer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับข่าวต่อมานะครับเบื้องหลังการตัดสินใจเลือกเซ็นเลอันโดร ทรอสซาของปืนใหญ่นะครับบทความจาก The Atlantic นะครับโดยเจแม็กเดคลัสและแอนดี้เทเลอร์ครับในบางแง่มุมนะครับปืนใหญ่เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าประหลาดใจสำหรับเลอันโดร ทรอสซาครับอย่างที่ทราบว่าโปรเจกต์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับสร้างขึ้นจากนักเตะอายุน้อยที่มีคุณภาพสูงครับซึ่งทรอสซาก็ไม่ได้มีคุณสมบัติแบบนั้นกองหน้าทีมชาติเบลเยียมอายุ 28 ปีไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่การที่เขารู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีครับเป็นส่วนหนึ่งที่น่าดึงดูดสำหรับปืนใหญ่ ในกลยุทธ์การสรรหานักเตะใดๆก็ตามนะครับมี2ปัจจัยที่เป็นตัวชี้นำปรัชญาหลักและความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในระยะสั้นครับการเซ็นสัญญากับทรอสซาอยู่นอกเหนือปรัชญาหลักของปืนใหญ่แต่นี่นะครับไม่ใช่ซีซั่นปกติของปืนใหญ่พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ และมีผู้มีอำนาจตัดสินใจภายในสโมสรเห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขาต้องการขุมกำลังเสริมเข้ามาช่วยในการลุ้นแชมป์ ก่อนหน้านี้ปืนใหญ่ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับมิเฮโรโมดิกที่สร้างผลกระทบได้ทัน และเหมาะสมกับแผนระยะยาวของสโมสร แต่เมื่อนักเตะวัย 22 ปีไปลงเอยกับเชลซีแทน พวกเขาตอบสนองอย่างรวดเร็ว และใช้งานได้จริงเมื่อระบุว่าตอสซาคือแผน B สำหรับพวกเขาครับ บางคนนะครับอาจจะมีข้อสงสัยและถกเถียงว่าตอสซาไม่เหมาะกับแผนกลยุทธ์ที่สโมสรวางเอาไว้ แต่ปืนใหญ่ครับแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น การมีหลักการนับเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะมาแลกกับผลลัพธ์ที่ต้องจ่ายกับการพลาดโอกาสคว้าแชมป์ลีกในรอบ 19 ปีของสโมสร ข้อได้เปรียบของตอสซาค่อนข้างชัดเจนครับว่าเขาเป็นนักเตะที่อาร์เตต้าและทีมสตาฟของเขารู้จักเป็นอย่างดี อัลเบิร์ต สตุยเวนเบิร์กมือขวาของอาร์เตต้าเคยเป็นเฮดโค้ชของเก๊งในปี 2017 และบรรเทาความกังวลเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติของนักเตะ หลังจากมีปัญหาขัดแย้งกับโรเบโต เดเซยีเฮดโค้ชของไบรตัน ทีมปืนใหญ่เคยแสดงให้เห็นมาก่อนว่าพวกเขาให้คุณค่ากับนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ตอสซาเป็นหนึ่งในคีย์แมนของไบรตันครับ เขายิงไป 7 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 16 เกมลีกในซีซั่นนี้ นอกจากนี้เขาครับยังผ่านการเล่นในแท็กติกที่มีความใกล้เคียงกับอาร์เซนอล ดังนั้นเขาจะใช้เวลาปรับตัวเพียงเล็กน้อย และคุ้นเคยกับสไตล์การเล่นเพรสซิ่งเป็นอย่างดีครับ ความอเนกประสงค์ของเขาก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย แม้ว่าเขาจะเล่นทางกลับซ้ายไปส่วนใหญ่ แต่เขาเป็นนักเตะที่เล่นได้ดีทั้งสองเท้า ไบรตันใช้งานเขาทั้งริมเส้นทั้งสองฝั่ง และสามารถขยับเข้ามาเล่นตรงกลางได้ด้วยครับ กับการที่กาเบรียลเชซุสบาดเจ็บจนต้องพักยาวมาตั้งแต่ฟุตบอลโลก ตอสซาสามารถที่จะเล่นสลับกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียได้ครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นการเซ็นสัญญาที่สร้างความฮือฮาเหมือนกับการเซ็นมิเฮโรโมดิกด้วยค่าตัวระดับ 100 ล้านยูโรนะครับกับนักเตะอายุน้อย ที่มาพร้อมด้วยศักยภาพที่ล้นทะลัก แต่หลังจากการพลาดได้เป้าหมายหลักไป การได้ตอสซาก็เป็นเรื่องที่ดูสมเหตุสมผลครับ ท้ายที่สุดปืนใหญ่ตกลงทำสัญญาในการคว้าตัวตอสซามาร่วมทีม ด้วยค่าตัว 21 ล้านปอนด์และมีออปชั่นอีก 6 ล้านปอนด์ ทางฝั่งไบรตันมีออปชั่นที่จะขยายสัญญานักเตะเพิ่มไปจนถึงปี 2024 และทีมปืนใหญ่นะครับเข้ามาด้วยตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่ไบรตันตั้งเอาไว้ พวกเขามีบทเรียนมาแล้วจากการเจรจามูดิกครับ พวกเขาเลยเลือกที่จะดำเนินการอย่างรวดเร็ว แทนที่จะต่อรองราคากับไบรตันให้เสียเวลานะครับ จุดยืนของไบรตันนะครับในระหว่างการเจรจาค่อนข้างเข้มแข็งจากข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาจะต้องแบ่งเงิน 10% ครับจากการขายนักเตะไปให้กับเก๊งสโมสรเก่าของตอซาด้วย ในตอนแรกปืนใหญ่เตรียมที่จะยืดสัญญาระยะยาวให้กับตอซาแต่ทั้งสองฝั่งเห็นตรงกันว่า สัญญาระยะสั้นเป็นประโยชน์มากกว่า ทางปืนใหญ่จะได้ผู้เล่นที่พร้อมใช้งานในพรีเมียร์ลีกได้ทันที และช่วยพวกเขาในเส้นทางการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้นะครับ ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดพวกเขาจะพลาดแชมป์แต่แน่นอนว่าพวกเขาจะได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในรอบ 7 ปีค่อนข้างแน่นอนแล้วครับ นอกจากนี้การเซ็นสัญญากับตอสซาก็จะไม่ส่งผลกระทบกับงบประมาณการใช้จ่ายกับแผนระยะยาวของพวกเขาครับ แผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ของปืนใหญ่ถูกเตรียมไว้แล้ว อย่างที่เราทราบว่าปืนใหญ่ต้องการดิแคนไรท์นะครับเข้ามาเสริมทัพในซีซั่นหน้า พวกเขายังเปิดกว้างสำหรับการเสริมทัพเพิ่มอีกนะครับ ก่อนที่ตลาดนักเตะรอบ 2 จะปิดลงในวันที่ 31 มกราคมนี้ ฤดูกาล 2022-2023 นะครับ ปืนใหญ่แสดงให้เห็นในสนาม ถึงสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากความผิดหวังเมื่อปลายซีซั่นที่แล้ว บางทีนะครับ การเซ็นสัญญากับทรอสซาร์ก็เป็นตัวอย่างของพวกเขากำลังเรียนรู้นอกสนามเช่นกันครับ กับการพลาดเป้าหมายเสริมทัพหลักไปเมื่อเดือนมกราคมก่อน และทำให้พวกเขาต้องเสียประโยชน์อย่างเต็มๆครับ ทรอสซาร์นะครับอาจจะไม่ใช่การเซ็นสัญญาในฝันของแฟนบอลปืนใหญ่ แต่สโมสรก็มีเหตุผลเพียงพอในการคว้าเขามาร่วมทีมครับ เพื่อสานต่อโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ AZ Soccer นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @AZSoccer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ